สวัสดีครับผม สวัสดีครับคุณตาครับผม
สวัสดีครับ
อ่ามื้อนี้มาพ้อกับปู่เซียนหลองอีกนะครับเด้อ เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้อง ปู่เซียนหลองบอกว่าให้เม็ดเดียวว่าสั่นเพิ่นว่า จากเลขมาครบบน หกตัวมาครบว่าสั่นเพิ่นว่า สูตรนี้เป็นสูตรเงินล้านแท้ๆว่าสั่นเพิ่นว่า เข้าต่อเนื่อง เข้ายาวมาเป็น จักงวดแล้วตามันเข้า พอสิบงวดบ่
โอ้โดนอยู่
เข้าโดนยืนบ่
อืม
เข้าทนงวดว่างานก็ยังมาเข้าอีกเนาะ
แม่นอยู่
เออสามสามหกยังมาเข้าอีกนะครับผม
แต่ว่าเจ้าของก็บ่ถือที่ล่ะ
เอองวดนี้ก็เลยทำให้ดูสักหน่อยว่า มาตัวไหนบ้างนะครับผม เป็นเลขชุดมาครบบน อ่ะโชว์ให้พี่น้องเบิ่งก่อนครับผม ว่ามาครบบนแล้วมายังไงนะฮะ นี่เป็นสูตรตา ลองเพิ่นเขียนไว้นะครับผม โอ้มันสิได้ขยายเบิ่งซ้อเนี่ย
เอาไปใส่ของเจ้าเอาไปใส่เจ้าเขียนนั่นมันค่อยชัด
อ่าตัวนี้ก่อน อ่านี่เป็นสูตรของพ่อหลองนะสูตรยาวอยู่นะครับผมมาครบสามตัวบนนะ เจ็ดศูนย์หนึ่งสามสี่ห้านะ เข้าห้าศูนย์สามนะเข้ายาวต่อเนื่องแต่ก่อนหน้านั้นก็ยาวนะแต่ ปู่ท่านเขียนให้ชมแค่สามงวด เก้าสองสามห้าหกเจ็ด เข้าสามสามหกนะเข้าสามหก งวด ต่อไปนะงวดที่จะถึงนี้นะห้าแปดเก้าหนึ่งสองสาม นะครับห้าแปดเก้าหนึ่งสองสาม อ่ะจะมาตัวไหนท่านบอกว่า จับดูตัวเลขแล้วนะ เลขโคจร ได้เม็ดเดียวนะ หลักสิบติดที่สามกับห้านะ ตัวมันเล็กผมเลยมาลอกลงใหม่นะให้ชัดเจนสะดวกนะครับผม มาชมนะฮะเลขปรมาจารย์ปู่เซียนหลองนะ บ้านโนนสานะปรมาจารย์ปู่เซียนหลองหนึ่งสิงหาคมสองห้าหกเจ็ดมาครบบนนะครับผม อ้าวงวดนี้นะห้าแปดเก้าหนึ่งสองสาม จับที่สามกับห้าเป็นหลักสิบนะครับผม นอกนั้นให้ยืนหน่วยนะครับผม จับได้ตัวไหนมาชมกันนะฮะ หลักสิบสามสี่ห้าหก สี่กับห้าไม่มีนะเอ้ย สี่กับหกไม่มีนะมีสามกับห้านะฮะ หลักหน่วยนะที่เหลือเป็นหน่วยนะแปดเก้าหนึ่งสอง จับ ได้ที่สามแปดสามเก้าสามหนึ่งสามสอง ห้าแปดห้าเก้าห้าหนึ่งห้าสอง ตัวเลขที่น่าสนใจนะฮะน่าจะมาจริงๆนะครับผม ชอบที่ตัวไหนครับผม ห้าแปด ห้าเก้านะฮะ ห้าหนึ่ง แต่ว่าท่านวาง เม็ดเดียวที่ห้าเก้านะครับผม ห้าเก้ามาแรงก็จับตัวเลขที่เหลือให้เป็นหลักร้อยนะ จับชุดสามตัวได้หลักร้อยอยู่ที่ หนึ่งห้าเก้า สองห้าเก้า สามห้าเก้าแล้วก็ศูนย์ห้าเก้านะ อ่าถ้าเลขมาห้าเก้านะครับผม ก็คงจะอยู่ประมาณนี้นะ หนึ่งห้าเก้า สองห้าเก้า สามห้าเก้า ศูนย์ห้าเก้า ถ้าเลข มาไปกลับได้นะอาจจะเป็นตัวเลขนี้ก็ได้นะถ้าไปกลับได้นะ เก้าศูนย์ห้า เก้าห้าศูนย์ หรือศูนย์ห้าเก้า จะเป็นเม็ดที่สวยงามนะ ในชุดศูนย์ห้าเก้านะ นำตัวเลขที่ได้ไปจะซื้อจัดหาลอตเตอรี่กันแล้วกัน ถือว่าตาหาเก้า
อืม
เม็ดเดียว
อืมถือ ชอบ
<laughs> ชอบไหมเนาะ
ชอบ
เอ๊ะปีนี้เก้ามาหลักหน่วยอย่างเทื่อละตา บ่มาโดนเลยที่เนาะเก่าเนาะหน่วย
อืม
หกเก้าสองห้า หกเก้าสองห้า โอ้ตา เก้าสองกับเก้าหามาเลี้ยงมีว่าเก้าสองอยู่นี่ไม่มี มีแต่ห้าเก้า
อืม
ห้าเก้ามาเลี้ยง อ่ะ เอฟ ซี แฟนช่องนะ ใคร มีตัวเลข มาจับใส่หลักร้อยก็ลองดูนะห้าเก้าแรงนะฮะ เก้าศูนย์ห้าห้า เก้าศูนย์ ศูนย์ห้าเก้า ศูนย์เก้าห้า ศูนย์ห้าเก้า ก็ ลองจับกันลองดูนะครับผม ไปจัดซื้อจัดหาลอตเตอรี่กันลองดู เผื่อถูกรางวัลที่หนึ่งกันนะฮะ ตาร้องกัน เสียดหลายๆไปมาแล้วแม่นบ่
ไปหมดแล้ว
<laughs> ลูกศิษย์ผู้เนา ว่าตะกี้เราได้เงินหลายเดือนเนาะได้หลายมันได้บ่ฮะ
โอ้ได้หลายสิบล้านร้อยหลายร้อยล้าน
เป็นร้อยล้านหุ่นบ่
พูดแล้ว
ได้ยินว่าเราเอาใส่ในยามใส่ในรถตู้ขี่ไปขี่มาอยู่ซั่นล่ะว่าติ บ่ฝากธนาคารเลยบ่ ซื้อรถตู้แจกโรงพยาบาลแจกตำรวจ
พูดแล้ว
เออ รถตู้เจ้าของขนแต่เงินเนาะว่าดิ
ไปโอนเรามา
ผู้
ว่าเลยน้ำมามันมืนมันไม่ได้เว้ย
เออ ไปได้สูตรน้ำเล้าเห็นบ่
เอาสุดเรามา
เออ
เราก็เขียนในรถว่า
เออ
เขียนใน อาศัยใบ ยังล่ะใบ ใบยาสูบน่ะ
เออ
ใบกาไก่น่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกศิษย์เรานี่รวยคือเราจะคนภาษา
บ่มีดอก
บ่บ่มีผู้ใดเป็นร้อยร้อยล้านคือเราเนาะ
บ่บ่
เฮ้ยคน
เรากับผลสุดท้ายก็เบิดละว่าทุกคนว่าน่ะ
คนนี่อย่างเอาโพดเอาโพดเนี่ยเอ้าเบิดเลยบ่เงินร้อยกว่าล้านเนี่ย
เบิด
ไปใส่อย่างนี้เหรอฮะ
โอ้ยเราก็เบิดหนังสือเรียกเรียกหุ้นล่ะช่วงนั้นน่ะ
จีโอ้มาเล่นหุ้นที่หลัง
อืม
เออ เปลี่ยนไปจากสันเนาะแผนกซื้อเลขนี่จัดซื้อจัดหาเนี่ย อ่ะแล้วที่ไผสิได้น้อยได้หลายเนาะตา ตั้งแต่สมัยพูดมาฮอดสมัยนี้มันจักปีแล้วตาแต่สมัยปูเนาพุ่นมาฮอดมือนี่ มันจักปีแล้ว
อืมมัน
แต่พศสี่สิบพุ่นบ่เฮ็ดไทยเฮาไปซุ่มกัน
โอ้ยมันสิฮอดบอนฮอดสี่สิบปี จะโดนแล้ว
โดนก็พศสี่สิบ
โดนก็นั่นไปอีก
โอ้ มันเว้ามาแล้วมันก็สามสิบสี่สิบปีขึ้นหลังเนาะท่านเนาะ
อืม
เออ
เจ้าก็ยังหนุ่มอยู่แต่ช่วงนั้นน่ะ
เออแม่น ผมก็อยู่ประมาณสามสิบกว่าปีนี่ยังบ่ทันได้สนใจตัวเลขส่ำใด หัวก็มาสนใจบัตรไม้นี่นี่สามาถ่าย YouTube นี่ อ่ะ เอฟ ซี แฟนช่องนะครับผม ก็ฝากไว้ นะห้าเก้าลองดูว่าจะมาได้ไหม สี่เก้ามันก็บ่มีเนาะตายอยู่นี่เนาะ มีตัวหนึ่งอยู่สามเก้าอัน
อืม
มีสามเก้ากับห้าเก้าสามหนึ่งกับห้าหนึ่ง
อันนี้ได้ครบเนี่ยเนาะ
เออคันอยู่มาครบนี่ มันมีตัวเลขที่น่าสนใจอยู่ตัวเดียวคือห้าเก้าเท่านั้นเนาะ
อืม
แปลว่ามาได้เห็นบ่ตา
มาได้
คือว่า อ่ะ เอฟ ซี แฟนช่องก็มีเท่านี้แหละครับกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องด้วยนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณคุณตาหลองนะครับผม ตาหลองก็พูดไม่ค่อยถนัดเสียง กล่องเสียงไม่ดีแหบ <laughs> อ่ะอำลาพระจากตาสวัสดีครับผม
ดีแล้ว
ขอบคุณมากครับผมไปแล้วไปแล้ว
เอาละบาดนี้